ในปัจจุบันการถ่ายทอดเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ คงจะหนีไม่พ้นคลิปวิดีโอที่สามารถเล่าเรื่องราวได้ทั้งภาพและเสียง และหนึ่งในกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นั้นคือ ชมรม MW Discovery Club ของโรงเรียนนาแห้ววิทยา โดยมีผลงานคลิปสั้นหลักๆ เช่น เมืองแห่งความสวยงาม ผลงานภาพยนตร์สั้นเรื่องต้นดอกไม้บ้านแสงภา รวมถึงภาพถ่ายในกิจกรรมของโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนนท์ จันทร์อักษรครับ เป็นนักเรียนชมรม NW Discovery Club ครับ เป็นชมรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ แสง สี เสียง การจัดองค์ประกอบ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เช่น การใช้กล้อง การใช้คอม การใช้โน้ตบุ๊กในการตัดคลิป ตัดภาพ หรือว่าการจัดภาพลงเพจอะไรแบบนั้นนะครับ ได้ตัดคลิปแล้วก็ได้พวกแบบถ่ายงานถ่ายหนังสั้นอะไรแบบนั้นนะครับ บ่อยบ่อยบ่อยพอสมควร แล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีครับ มันสนุกดีมันแบบได้ความรู้ต่างๆ ที่เราสามารถนำไปใช้นำไปต่อยอดได้ครับ ผลงานที่ชอบที่สุดนะครับ ผลงานปัจฉิมนิเทศของโรงเรียนนาแห้ววิทยาครับ ปี 2566 ครับ ไอดอลที่ชอบรวมแล้วกันครับ เพราะว่าแบบเราก็ได้ความรู้มาจากหลาย ๆ ที่ แล้วก็มาใช้ตัดเป็นสไตล์ของตัวเองครับ
เมืองแห่งการเรียนรู้ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เพื่อสร้างทักษะและความรักในการทำสิ่งต่างๆ ที่ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จ อย่างเช่นนักเรียนในชมรม MW Discovery Club